มินกระบาชี พอดีใส่ชุดพม่ามาแล้วก็สวัสดีภาษานะคะ ก็ <coughs> ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งนะคะที่ที่ของมหาลัยนะคะก็ได้ เตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ ทีนี้ คณะวิทยาการก็ได้จัดกิจกรรมหลายอย่างหรือทั้งมหาลัยนะคะก็คือมีงานวิจัยแล้วก็ มีกิจกรรมอย่างเช่นอย่างที่ที่สำนักวิทยาจัดวันนี้นะคะทีนี้ ทำไมเราต้องมาศึกษาเกี่ยวกับเกี่ยวกับ ประ ประเทศเพื่อนบ้านเราโดยเฉพาะพม่าตรงนี้นะคะเพราะว่าเรามีเขตชายแดนที่ติดต่อแล้วก็ ช่องช่องผ่านแดนอ่ะในประเทศเราเนี่ยมันมีตั้งแต่จังหวัดเชียงรายที่ท่าขี้เหล็กแล้วก็มีจังหวัดตากนะคะแม่สอดจังหวัดตากแล้วก็มีสังขบุรีแล้วก็มีช่อง ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็มีช่องระนองเพราะนั้นจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยกำลังจะเปิดอีกช่องหนึ่งก็คือที่พุน้ำร้อนก็ถือว่าเป็นมิติที่ดีที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเราเรามีโอกาสนะคะคณะวิทยาการจัดการก็ ดิฉันก็ได้ ทำวิจัยนะคะวิจัยเกี่ยวกับวัฒนธรรมมอญใหม่ที่จะช่วยส่งเสริมการค้าชายแดนอย่างไรนะคะก่อนอื่นเราก็เราก็ เราก็มารู้จักมอญใหม่สักหน่อยหนึ่งนะคะมอญใหม่เนี่ยคือจริงๆแล้วมันก็เป็นพรรคมอญใหม่ของในพม่านะคะก็คือ เอ่อแล้วก็รัฐบาลพม่าเนี่ยก็ ตีตีไปแล้วก็มันพวกรัฐพวกพวกชนเผ่าพวกนี้ก็อพยพมาเขตเขตตะเข็บชายแดนไทยก็คือมอญเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็มาตรงที่สังขบุรีนะคะแล้วทำไมมอญใหม่ ถึงได้มาตรงอยู่ตรงที่พุน้ำร้อนนะคะตรงพุน้ำร้อนเนี่ยตอนก่อนนี้ก็คือมีเหมืองแร่นะคะมีเหมืองแร่มอญใหม่นี่ก็อบ ก็คือเป็นมอญเนี่ยอพยพมาจากสังขบุรีแล้วก็มาเป็นแรงงานอยู่ที่ทำเหมืองแร่อยู่ที่ที่พุน้ำร้อนจากนั้น เหมืองแร่เนี่ยก็ถูกสัมปทานปิดลงพอปิดลงปุ๊บเนี่ยคนงานบางส่วนก็กลับกลับเข้าเข้าประเทศพม่าก็ไม่ได้ก็ต้องกลับไปสังขบุรีได้นิดหน่อยส่วนที่เหลือก็คือ หลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อเต้เนี่ยก็อุปถัมภ์อยู่ตอนนี้ก็คือมอญชนกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คืออ่าก็มีพื้นก็ก็อยู่อยู่ที่หลวงพ่อเต้นี่คือให้การอุปถัมภ์อยู่ก็มีอยู่ที่บริเวณวัดนะคะก็มีประมาณหกร้อย หกร้อยแปดสิบกว่าครัวเรือนนะคะแล้วก็ เอ้ยสามร้อยกว่าครัวเรือนแล้วมีประชากรประมาณหก หกร้อยกว่าคนที่อยู่ตรงนั้นนะคะเป็นกลุ่มกลุ่มคนคนมอญอยู่ ตรงนี้ก็คืออยู่ในการควบคุมเลยนะคะพูดง่ายๆคือหลวงพ่อเต้ก็คือจัดการได้เลยก็คือตรงนี้นะคะแล้วก็แล้วมัคคทายกคนนี้ก็คอยดูแลควบคุมอีกคนหนึ่งนะคะตรงมอญใหม่ทีนี้ตรงพอเขาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาเขาเขาทำทำอะไรบ้างพอดีเราเห็นว่าอ่า ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นด่านด่านพุน้ำร้อนที่จะเข้าไปทวายเวลา ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันก็ต้องมีการค้าแล้วเราก็ต้องไปไปจุดจุดพักตรงนั้นแล้วเรามีอะไรที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตรงนั้นนะคะนอกจากต่อไปนี้เราสร้างส่วนราชการแล้วก็มีมีมีเขตการค้าตรงนั้นคล้ายๆกับที่แม่สอดแล้วก็ที่ที่ จังหวัดเชียงรายแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะทีนี้วัฒนธรรมมอญใหม่เนี่ยมันก็เป็นน่าจะเป็นอัตลักษณ์หนึ่งที่เราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวเราก็จะเห็นว่าวันนี้วันนี้งานตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะนำวัฒนธรรมมอญใหม่ก็มามาแสดงตรงนี้ด้วยนะคะก็คือมีมีลำก็คือตรงนั้นที่เราเห็นอยู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะมีทีนี้ประเพณีวัฒนธรรมมอญใหม่เนี่ยมันก็จะมีประเพณีที่ใหญ่ๆสองประเพณีก็คือประเพณี ปีใหม่มอญนะคะปีปีใหม่มอญก็คือปีใหม่พม่านั่นแหละก็คือเป็นตรงที่วันเดียวกับกับประเทศพม่านะทำเหมือนทำพร้อมกันหมดเลยอีกประเพณีประเพณีหนึ่งก็คือประเพณี สืบสานวัฒนธรรมรำลึกถึงบรรพบุรุษมอญนะคะเขาจะจัดประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ก็เพิ่งจัดไปแล้วนะคะซึ่งประเพณีตรงนี้ก็คือเขาก็จะมีวัฒนธรรมของเขาเนี่ยก็มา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 แสดงแสดงที่ไหนนะคะก็แสดงที่วัดพุน้ำร้อนนะคะตรงพุน้ำร้อน ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์บุษบาก็คงได้พูดถึงว่าเขามีประเพณีพื้นบ้านอะไรบ้างสิ่งที่สำคัญก็คือเราน่าจะมีที่งานนะคะก็คือมีอาหารหลักๆของของการสมมติว่าบ้านเราเนี่ยสมมติว่าถ้ามีงาน งานอะไรงานงานสงกรานต์งานศาสตร์เนี่ยเราก็จะมีขนม ขนมประจำประเพณีเรานะคะคราวนี้ มอญเขาก็จะมีอาหารประจำของเขาก็คือ มี ทองโยะนะขนมทองโยะมันเป็นขนมของคนมอญที่เขาทำขึ้นมาแล้วก็จะมี ขนมจีนขนมจีน น้ำน้ำหยวกกล้วยบางคน คงทานแล้วคงไม่ค่อยจะถูกปากถูกคอเท่าไหร่ไม่เหมือนเหมือนของเราแต่ว่ามันก็เป็นอาหารของคนมอญนะคะตรงชุมชนตรงนั้นนะคะชุมชนตรงนั้นก็คือก็ยังยังใส่ผ้าสลงอยู่นะคะแล้วก็กินหมากกินหมากกันอยู่นะคะเพราะนั้น หมากนี่ก็ มันก็เป็นประเพณีของเขาอ่ะที่เขาจะต้องสืบสานวัฒนธรรมต่อไปทีนี้ คิดว่าไอ้วัฒนธรรมตรงเนี้ย ต่อไปเนี่ย มันจะอยู่กับเราต่อไปไหมหรือว่ามันจะสูญหายไปเพราะว่าเยาวชนรุ่นใหม่ที่เห็นนะคะที่ที่เข้าไปที่ที่เข้าไปเนี่ยเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะไม่นุ่งสลงและหมากก็จะเริ่มลดลดน้อยลงแล้วคนรุ่นใหม่ตรงชุมชนตรงนั้นก็เข้ามาเป็นแรงงานอยู่ในเมืองและในเมืองคนที่อยู่ก็คือเป็นคนเป็นพ่อแม่ที่อาศัยอยู่ตรงนั้นก็คือยังยังนุ่งผ้าถุงอยู่แล้วก็ร้องเพลงก็ร้องร้องเพลงเริ่มร้องเพลงไทยแล้วเริ่มพูดภาษาไทยแบบอาจจะพูดเพี้ยนๆอยู่แต่ดิฉันคิดว่า วัฒนธรรมตรงนั้นเนี่ยอนุรักษ์ไว้แต่ว่าชุมชนมอญจริงๆก็คงจะคงเลือนลางลงแต่ว่าเราทำยังไงเนี่ยที่จะให้เขาเขารักษาวัฒนธรรมตรงนั้นเนี่ยให้มันอยู่ตลอดตลอดไปซึ่งจริงๆแล้วถ้ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวปุ๊บเนี่ยต่างประเทศที่มาเนี่ยเขาก็อยากจะชมวัฒนธรรมที่เป็นพื้นบ้านจริงๆแล้วความเป็นอยู่แบบแบบพื้นบ้านตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้น ตรงนี้มันน่าจะสร้างเป็นมูลค่าเพิ่มเป็นอัตลักษณ์ของชุมชน ตรงตรงนั้นอยู่นะคะทีนี้ ถามว่าเดี๋ยวจะพูดรายละเอียดอีกลึกอีกนิดหนึ่งถามว่าคนจังหวัดกาญจนบุรีจะได้อะไรเวลาเราเปิดเปิดประชาคมอาเซียนนะคะ อาเซียนเราก็มีสิบประเทศอย่างที่เราเห็นเห็นเห็นกันอยู่ตามตามเพื่อนบ้านเราเนี่ย ที่มีงานวิจัยที่งานวิจัยที่เผยแพร่มานะคะเขาบอกว่าคนไทยเยาวชนไทยเนี่ยรู้ รู้มีความรู้เกี่ยวกับอาเซียนเนี่ยอยู่ลำดับท้ายๆประมาณลำดับที่แปดที่เก้า ภาษาอังกฤษเราก็อยู่ลำดับที่ท้ายๆที่แปดที่เก้า ถามว่าแล้วเราจะตาม ตามทันไหมตอนนี้ประเทศกัมพูชาเนี่ยในมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนมัธยมเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษได้แล้วแต่เราเนี่ยเรายังเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีพูดกันตรงๆนะ เราเตรียมความพร้อมยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเพื่อจะรองรับ รองรับประชาคมอาเซียนซึ่ง ปีห้าแปดนี่แหละเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน พอดิฉันสอนนักศึกษาหรือพาอาจารย์ไปดูงานบอกว่าเราไปกัมพูชากันไหมไปพม่าไหมแต่ละคนร้องยี่ไม่อยากไปบอกว่า เพื่อนบ้านเราอ่ะมันบ้านนอกทั้งนั้นเลยพม่าก็บ้านนอกเราก็บ้านนอกเขมรอะไรเงี้ยบ้านนอก แต่เราคิดแบบเนี้ย เราคิดผิดละเพราะว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยพูดภาษาไทยได้ได้หมดเลยเราพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้พูดภาษาไทยได้อย่างเดียว ต่อไปเนี่ยพอปีห้าแปดปุ๊บเนี่ยเราเราต้องเป็น อะไรนะเข้าเข้า AEC พอถึงตอนนี้ปุ๊บเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยสามารถที่จะมาทำงานในประเทศไทยเราได้เราเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธคนเหล่านั้นที่มาประกอบอาชีพในในในประเทศไทยเราได้ตอนนี้เราเห็นว่ามีคนฟิลิปปินส์เนี่ยมาเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษในเมืองกาญเนี่ยเยอะแยะมากเลยนะคะแล้วก็ แล้วเราเรายังพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ภาษาพม่าเรา คนเมืองกาญยังใช้ภาษาพม่ายังไม่ได้เลยยังไม่รู้จักภาษาพม่าเลยแล้วคนพม่ารู้จักพูดไทยได้ดีเลยเงี้ยเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยถ้าเรายังไม่เตรียมความพร้อมให้ดี เราเราจะด้อยที่สุดในบรรดาสิบประเทศนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันเห็นว่าภาษาเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะช่วยในการสื่อสารในการทำธุรกิจนะคะในการทำธุรกิจเราจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับจังหวัดกาญจนบุรี กับกับนอกจากนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยประเทศพม่าก็ต้องอาศัยสินค้าอุปโภคบริโภคจากประเทศไทยนะคะแต่พม่าเขาคงไม่ซื้อของอะไรที่มันเป็นที่ระลึกอะไรตรงนั้นหรอก สินค้าที่สำคัญที่พม่าต้องการเราก็คือเป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันอันนี้สำคัญมากเลยนะคะเพราะฉะนั้น เราจะค้าขายกับพม่าเนี่ยเราจะค้าขายยังไงเราพูดภาษาเขาได้ไหมในขณะที่เขาพูดภาษาเราเนี่ยได้หมดแล้วอันเนี้ย เราจะต้องเตรียมตัวในขณะตรงเนี้ยมหาวิทยาลัยเราก็เปิดสอนห้าภาษาตอนนี้อยู่นะคะทำอินเทอร์เน็ตถ้าท่านสนใจท่านก็เข้าไปไปคลิกดูว่าท่านจะเรียนภาษาอะไรมีภาษาพม่า พม่าเกาหลีญี่ปุ่น จีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะก็ก็ไปเรียนตรงนั้นเพราะเรียนฟรีนะคะเรียนฟรีเพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมตัว เตรียมตัวอย่างน้อยก็ด้านภาษาจะเห็นว่าโรงเรียนประถมหรือมัธยมเนี่ยเขาก็เริ่มสอนเด็ก ให้ให้ให้ฟังภาษาพม่าได้ก็คือแค่ฟังได้ก็คือแค่สวัสดีแค่คำทักทายในชีวิตประจำวันแล้วก็อย่างน้อยคุณก็ต้องรู้จักตัวเลขภาษาพม่าเพราะว่า ในปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยรถ รถทะเบียนพม่าเนี่ยเข้ามาเนี่ยเป็นล้านเลยนะคะเข้าที่เข้ามาในจังหวัดกาญจนบุรีถ้าเกิดอุบัติเหตุชนกับเราเนี่ยเราจะจดเลขทะเบียนของเขาได้ยังไงแล้วเราจะอ่านไหมแล้วเราจะจดยังไงอันเนี้ยสำคัญมากเลยมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันคนจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะคะ ตอนตอนนี้ก็ขอขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ